เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2025 หัวข้อ แสวงหาการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ข้อพระคำหลัก เยเรมี บทที่ 12 ข้อที่ 2 2 พระองค์ทรงปลูกเขาทั้งหลายและเขาก็หยั่งรากลง พวกเขางอกงามขึ้นและเกิดผล พระองค์ทรงอยู่ใกล้ที่ปากของเขา แต่ไกลจากใจของเขา อ่านพระคัมภีร์ กาลาเทีย บทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 23 19 การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัด คือการล่วงประเวณี การโสโครก การเสเพล 20 การนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การฉุนเฉียวกัน การใฝ่สูง การทุ่มเถียงกัน การแตกก๊กกัน 21 การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆ ในทำนองนี้ซึ่งข้าพเจ้าเคยเตือนพวกท่านมาก่อนว่า คนที่ประพฤติเช่นนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า 22 ส่วนผลของพระวิญญาณนั้น คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความซื่อสัตย์ 23 ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน เรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลย เนื้อหา ผมมีความสุขเสมอเมื่อดูลูกๆสมาชิกของผมใน YouTube อธิษฐานและร้องเพลงในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมเชื่อว่านี่เป็นการสำแดงพระสัญญาของพระเจ้าที่จะเทพระวิญญาณของพระองค์ลงบนมนุษย์ทุกคนในยุคสุดท้าย โยเอล บทที่ 2 ข้อที่ 28 28 ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน บุตรชายบุตรหญิงของเจ้าจะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าทั้งหลายจะฝัน และคนหนุ่มของพวกเจ้าจะเห็นนิมิต อย่างไรก็ตาม ผมจะขอเน้นย้ำว่า แม้ว่าการปรารถนาของประทานแห่งพระวิญญาณและดำเนินชีวิตตามของประทานเหล่านั้นจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่การปลูกฝังผลของพระวิญญาณในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คริสเตียนแท้โดดเด่นและมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะขึ้นสวรรค์ ทุกวันนี้มีคนมากมายที่พูดภาษาแปลกๆ และทำการอัศจรรย์ แต่กลับกำลังมุ่งหน้าสู่นรก อย่างไรก็ตาม ผมไม่เคยเห็นคนที่รักผู้อื่นอย่างแท้จริงและมีผลของพระวิญญาณที่ไม่อดทนจนถึงที่สุด ท่านอนุชนที่รักของผม ผลของพระวิญญาณคือสิ่งที่แยกแยะบุตรของพระเจ้าออกจากผู้ที่เพียงแค่ปฏิบัติตามศาสนาคริสต์ การที่จะเติบโตในพระวิญญาณ ท่านต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระวจนะคือกระจกที่เผยให้เห็นจุดอ่อนของท่าน เมื่อท่านพยายามแก้ไขจุดอ่อนของท่าน ท่านจะเป็นคนดีขึ้น ยิ่งท่านยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ ท่านก็จะเติบโตในพระวิญญาณและเกิดผลมากขึ้นเท่านั้น ประเด็นปฏิบัติ ศึกษาผลของพระวิญญาณและใส่ใจกับการเติบโตของมันในชีวิตของท่าน